Speeddraw มาแล้วเข้ามากลางรอบโจทย์ก็คือ Seahorse อันนี้นี่เขาสามารถปรับเป็น transparency ได้ก็คือปรับบัตรให้มันไม่ต้องเข้มสุดอะไอ้ยาใช้ยากอยู่เหมือนกันนะเนี่ย Seahorse อย่างนี้แล้วกันวาดน้ำสักนิดหนึ่งเออเออเนี่ยนี่เป็นไงอ่ะเขียนให้ด้วยอะม้าน้ำนี่ม้าน้ำแบบจริงๆมาดูกันใครวาดอะไรมาอ้าวอันนี้ลงจงเบยเอาไปหนึ่งนะอุ้ยม้าน้ำ abstract หรือเปล่าไม่รู้ให้สองแล้วกันอุ้ยม้าน้ำอยู่ในน้ำอุ้ยวาดน่ารักมากเลยอะแต่ว่าไม่ได้ลงสีให้ให้สามก็ได้อะอุ้ยม้าน้ำแบบตาเบลน่ารักดีน่ารักดีเฮ้ย I don't know แล้วก็เป็นแบบเหมือนตัวอะไรตะโกนสักอย่างที่สามม้าน้ำจริงๆอะวาดมาแล้วก็วาดน้ำจบเลย อุ้ยอันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ก็ม้าน้ำชอบชอบน่ารักน่ารักให้ห้าไปเลยต้องให้คะแนนแบบไม่ยุติธรรมสุดๆ แล้วผู้ชนะก็คือเฮ้ย อันนี้ม้าน้ำตาแบวแต่ว่าเราก็ติดหัวนะ แสดงว่าของเราก็สวยเหมือนกันแล้วเนี่ยม้าน้ำอะไรวะเนี่ย